สาเหตุที่ทำให้คุณหาเนื้อคู่ตัวเองไม่เจอสักที ข้อ 1 ยังเจ็บปวดกับความรักครั้งเก่า หลายๆคนนะคะ แฟนทิ้งไปนานแล้วหลายปีแล้ว แต่ยังคงมีความเจ็บปวดทุกข์ทรมานใจนะคะ ไม่สามารถที่จะลืมได้ ไม่สามารถที่จะปล่อยวางอดีตได้นะคะ ไม่สามารถ move on ได้ โดยการที่คุณนะคะ ไปส่อง Facebook แฟนเก่าอยู่เรื่อยๆว่าเขาจะทำอะไรที่ไหนกับใครนะ หรือขี่รถผ่านหน้าบ้านเขา คุณหวังว่าคุณจะเจอหน้าเขาใช่ไหมคะ ซึ่งทำให้หัวใจคุณเนี่ยไม่สามารถเปิดรับคนใหม่ๆได้ หัวใจคุณปิดตายเพราะว่าคุณฝังใจกับแฟนคนเก่าอยู่นะคะ ซึ่งทำให้คุณเนี่ยไม่สามารถเจอเนื้อคู่ที่แท้จริงของคุณได้ วิธีการนะคะ ให้คุณเนี่ยลืมอดีตครั้งเก่าไปให้หมด คิดซะว่าการอกหักครั้งเก่าเนี่ยแฟนคนเก่าเป็นแค่ประสบการณ์ที่ผ่านมาในชีวิตคุณทำให้หัวใจคุณเนี่ยเข้มแข็งแข็งแรงขึ้น และทำให้คุณเนี่ยสามารถพัฒนาตัวเองเนี่ยให้เก่งขึ้นยอดเยี่ยมขึ้นได้ แล้วใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะคะ แล้วเมื่อคุณใช้ชีวิตอย่างมีความสุข หัวใจคุณนะคะ จะเริ่มพองฟู หัวใจคุณเนี่ยจะเริ่มเปิดพร้อมรับคนใหม่ๆที่จะเข้ามาในอนาคต คนคนนั้นนะคะ ต้องเป็นเนื้อคู่ที่แท้จริงของคุณอย่างแน่นอนนะคะ ข้อ 2 หลงรักคนมีเจ้าของ หลายๆคนนะคะ คนโสดมากมาย ไม่รักไม่ชอบ มีคนมาชอบมากมาย เป็นคนโสดไม่ชอบ แต่หลงรักคนที่มีครอบครัวแล้ว คนที่มีแฟนแล้ว คนที่มีเจ้าของแล้ว หวังว่าจะไปแย่งเขามา คุณคิดว่าคุณทำแบบนั้นเนี่ย คุณจะสะใจใช่ไหมคะ ที่คุณไปทำลายครอบครัวคนอื่น หรือว่าทำลายให้ความรักของใครเนี่ยพังลง คุณทำแบบนี้นะคะ คุณไม่เจอเนื้อคู่ที่แท้จริงของคุณอย่างแน่นอน และทำให้คุณเนี่ยโดนคนอื่นตรีตาตรีหน้าทางสังคมว่าเป็นคนที่ไปแย่งแฟนชาวบ้านมานะคะ วิธีการเมื่อคุณเนี่ยตกหลุมรักนะคะ คนที่มีเจ้าของให้คุณเนี่ยหักห้ามใจแล้วก็ตัดใจอย่างรวดเร็วนะคะ ว่าอุ๊ยเขามีเจ้าของแล้ว ฉันเนี่ยคู่ควรกับผู้หญิงหรือว่าผู้ชายที่โสดเท่านั้นนะคะ เมื่อคุณเนี่ยพูดแบบนี้กับตัวเองบ่อยๆ mindset ของคุณจะเปลี่ยนนะคะ แล้วคุณก็จะดึงดูดคนที่โสดเข้ามาในชีวิตของคุณ การที่เรานะคะมีแฟนที่เราเนี่ยสามารถภาคภูมิใจได้ว่าเป็นแฟนที่แบบว่าคุณเนี่ยไม่ได้ไปแย่งใครมาเนี่ย คุณจะมีความรู้สึกว่าหัวใจคุณมีความสุขและภาคภูมิใจมากๆเลย ข้อ 3 นะคะ เร่งรีบจนเกินไป สาวๆและหนุ่มๆหลายๆคนนะคะ เร่งรีบในความสัมพันธ์มากเกินไป เพียงเพราะว่าคุณคิดว่าคุณเป็นรถด่วนขบวนสุดท้ายนะคะ เมื่อคุณเจอใครก็ตามที่คุณไปเดท คุณก็ไปเร่งรัดในความสัมพันธ์ว่าอุ๊ยตกลงเนี่ยเราจะเป็นแฟนกันหรือเปล่า ตกลงเนี่ย ฉันจะไปเจอพ่อแม่เธอตอนไหนนู่นนี่นั่นคุณเร่งรีบในความสัมพันธ์มากเกินไป คนที่คุณเดทด้วยเขาจะรู้สึกว่าเขากลัวมากๆเลยนะคะ ที่เจอแบบว่าคนที่แบบว่าเร่งรีบอยากแต่งงานเร็วมากเกินไปนะคะ วิธีการนะคะให้คุณเนี่ยค่อยๆนะคะ ค่อยๆแบบว่าคบกันไปพัฒนาความสัมพันธ์จนไว้ใจเชื่อใจกัน แล้วก็รักกันเมื่อคุณนะคะทำแบบนี้คุณจะได้คนดีๆ คนเจ๋งๆเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ และนี่ก็คือนะคะวิธีการนะคะที่ จะทำให้คุณเนี่ยเจอเนื้อคู่นะคะ แล้วสาเหตุที่ทำไมคุณไม่เจอเนื้อคู่ที่แท้จริงสักที ลองเช็คดูนะคะว่าใครมีตามข้อไหนบ้างนะคะ